มาออกแล้ว ขณะนี้ บาซ่าเป็นตัวนำบาซ่าเป็นตัวนำคู่กับปานนำโชค ที่โค้งป้ายสามปานนำโชคผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำบาซ่าเป็นตัวที่สอง ปารมีที่สามถัดไปเป็นเนเวอร์บีไฮและมงคลประชา ที่ป้ายที่บอกทางตรง ปานนำโชคจะเป็นตัวนำเนเวอร์บีไฮเป็นตัวที่สอง ปานนำโชคจะเป็นตัวนำเนเวอร์บีไฮเป็นตัวที่สองปารมีที่สาม ปานนำโชคจะเป็นตัวนำเนเวอร์บีไฮเป็นตัวที่สองปานนำโชคเป็นตัวนำคู่กับเนเวอร์บีไฮ ปานนำโชคเป็นตัวนำเนเวอร์บีไฮเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งเที่ยวที่สอง ปานนำโชคหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดหกศูนย์วินาที เนเวอร์บีไฮหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดแปดสองวินาที ปารมีหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดสามเจ็ดวินาที ปานนำโชคหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดหกศูนย์วินาที เนเวอร์บีไฮหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดแปดศูนย์วินาที ปารมีหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสองจุดสามเจ็ดวินาทีครับ